แนวทางการตรวจทานงานการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมสำหรับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมของส่วนราชการให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงาน และการประชุมระหว่างประเทศ มีผลใช้บังคับด้วยกัน 3 ฉบับ ได้แก่ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2549 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2552 และฉบับที่ 3 พ.ศ. 2555 โดยแบ่งค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมเป็น 2 ส่วน คือ ค่าใช้จ่ายของส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรม และค่าใช้จ่ายของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมนั้น ต้องเข้าลักษณะตามคำนิยามการฝึกอบรมตามระเบียบข้อ 4 จึงจะสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ตามระเบียบ การเบิกค่าใช้จ่ายของส่วนราชการผู้จัดการฝึกอบรม ส่วนราชการผู้จัดการฝึกอบรมต้องเขียนโครงการหรือหลักสูตรการฝึกอบรม จัดทำกำหนดการฝึกอบรม และประมาณการค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม เสนอผู้มีอำนาจ เพื่ออนุมัติจัดการฝึกอบรม ตามข้อ 18 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการอนุมัติเดินทางไปราชการ และการจัดประชุมของทางราชการ พ.ศ. 2524 และอนุมัติเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามข้อ 8 ของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงาน และการประชุมระหว่างประเทศ พ.ศ. 2549 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยส่วนราชการผู้จัดการฝึกอบรม ต้องเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมให้กับประธานในพิธีเปิดหรือปิดการฝึกอบรม แขกผู้มีเกียรติ ผู้ติดตาม เจ้าหน้าที่ วิทยากร ผู้เข้ารับการฝึกอบรม และผู้สังเกตการณ์ ทั้งนี้หากจะให้บุคคลดังกล่าวเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมจากส่วนราชการต้นสังกัด ส่วนราชการผู้จัดการฝึกอบรมต้องร้องขอ และส่วนราชการต้นสังกัดต้องยินยอม ในการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม ให้เบิกจ่ายตามประเภทของการฝึกอบรม แบ่งเป็น 3 ประเภท ได้แก่ การฝึกอบรมประเภทก การฝึกอบรมประเภทข และการฝึกอบรมบุคคลภายนอก โดยส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรม สามารถเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ตามระเบียบ 15 รายการ แบ่งเป็น รายการค่าใช้จ่ายที่เบิกเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นเหมาะสมและประหยัด ได้แก่ 1. ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้และตกแต่งสถานที่ฝึกอบรม 2. ค่าใช้จ่ายพิธีเปิดปิดการฝึกอบรม 3. ค่าวัสดุ เครื่องเขียน และอุปกรณ์ 4. ค่าประกาศนียบัตร 5. ค่าถ่ายเอกสาร ค่าพิมพ์เอกสาร และสิ่งพิมพ์ 6. ค่าหนังสือสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม 7. ค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสาร 8. ค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆ ในการฝึกอบรม 9. ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม ที่ให้เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินอัตราที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2556 กำหนด และรายการค่าใช้จ่ายที่เบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กำหนดไว้ในระเบียบ ได้แก่ รายการที่ 10 ค่ากระเป๋าหรือสิ่งที่ใช้บรรจุเอกสารสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ให้เบิกเท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินอัตราใบละ 300 บาท 11. ค่าของสัมมนาคุณในการดูงาน เบิกเท่าที่จ่ายจริง แห่งละไม่เกิน 1,500 บาท 12. ค่าสมนาคุณวิทยากร เบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์และอัตราตามระเบียบข้อ 14 กำหนด 13. ค่าอาหาร เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินอัตราค่าอาหารตามบัญชีหมายเลข 1 ท้ายระเบียบ 14. ค่าเช่าที่พัก เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินอัตราค่าเช่าที่พักตามบัญชีหมายเลข 2 และหมายเลข 3 ท้ายระเบียบ และตามหลักเกณฑ์การจัดที่พักตามระเบียบข้อ 16 15. ค่ายานพาหนะ ให้เบิกจ่ายค่าพาหนะได้เท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็น เหมาะสม และประหยัด โดยดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบข้อ 17 ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจาก 15 รายการข้างต้น ให้ผู้จัดการอบรมเสนอหัวหน้าส่วนราชการอนุมัติค่าใช้จ่ายดังกล่าว และขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง และเมื่อได้รับอนุมัติแล้วจึงเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายได้ กรณีที่ส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรมไม่รับผิดชอบค่าอาหาร ค่าที่พัก หรือค่ายานพาหนะทั้งหมด หรือรับผิดชอบเพียงบางส่วน ให้ส่วนราชการที่จัดฝึกอบรมเบิกจ่ายเป็นเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมด หรือเฉพาะส่วนที่ขาด ให้กับประธานในพิธีเปิดปิดการฝึกอบรม แขกผู้มีเกียรติ ผู้ติดตาม เจ้าหน้าที่ วิทยากร ผู้เข้ารับการฝึกอบรม และผู้สังเกตการณ์ โดยเบิกจ่ายเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทาง ค่าพาหนะเดินทาง หรือค่าเช่าที่พัก ตามสิทธิพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ยกเว้น ค่าเบี้ยเลี้ยง ให้คำนวณเบี้ยเลี้ยงตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบข้อ 18 วงเล็บ 2 และค่าเช่าที่พัก ให้เบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กำหนดไว้ในระเบียบข้อ 16 กรณีการจัดฝึกอบรมบุคคลภายนอก ที่ผู้จัดการฝึกอบรมไม่จัดอาหาร ที่พัก หรือยานพาหนะให้ทั้งหมด หรือจัดให้เพียงบางส่วน ให้ส่วนราชการที่จัดฝึกอบรมเบิกจ่ายเป็นเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมด หรือเฉพาะส่วนที่ขาด ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่ไม่ได้เป็นบุคลากรของรัฐ โดยเบิกเป็นค่าอาหาร ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะเดินทาง ตามอัตราและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามระเบียบข้อ 19 การเบิกค่าใช้จ่ายของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ในการส่งบุคลากรเข้ารับการอบรม ต้องพิจารณาอนุมัติเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือเป็นประโยชน์ต่อส่วนราชการ ตามจำนวนที่เห็นสมควร โดยคำนึงถึงความจำเป็นและเหมาะสมในการปฏิบัติงาน และผู้เข้ารับการฝึกอบรม ต้องได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชาตามข้อ 11 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการอนุมัติให้เดินทางไปราชการ และการจัดประชุมของทางราชการ พ.ศ. 2524 จึงจะเบิกค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าลงทะเบียน ค่าธรรมเนียม หรือค่าใช้จ่ายทำนองเดียวกันที่เรียกชื่ออย่างอื่นได้ โดยเบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินอัตราที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานที่จัดฝึกอบรมเรียกเก็บ ทั้งนี้ ถ้าค่าลงทะเบียนได้รวมค่าอาหาร ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะไว้หมดแล้ว ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม งดเบิกค่าใช้จ่ายดังกล่าว แต่ถ้าค่าลงทะเบียนไม่ได้รวมค่าอาหาร ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะไว้ ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเบิกค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือเฉพาะส่วนที่ขาดได้ตามระเบียบข้อ 18 โดยเบิกจ่ายเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทาง ค่าพาหนะเดินทาง และค่าเช่าที่พัก ตามสิทธิพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ยกเว้นค่าเบี้ยเลี้ยง ให้คำนวณเบี้ยเลี้ยงเดินทางตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบข้อ 18 วงเล็บ 2 และค่าเช่าที่พัก ให้เบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กำหนดไว้ตามระเบียบข้อ 16 กรณีเข้ารับการฝึกอบรมในต่างประเทศ และผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปฝึกอบรมบางส่วน ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม เบิกค่าใช้จ่ายสมทบในส่วนที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ไม่เกินวงเงินที่ได้รับความช่วยเหลือ แต่ถ้าหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือไม่ได้ระบุวงเงินให้ความช่วยเหลือไว้ ให้คำนวณเงินค่าใช้จ่ายที่ได้รับความช่วยเหลือตามอัตราค่าใช้จ่ายของระเบียบ และเบิกค่าใช้จ่ายสมทบ เป็นค่าโดยสารเครื่องบิน ค่าเช่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยง ภายใต้เงื่อนไขตามระเบียบข้อ 27 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 3 หลังเสร็จสิ้นการอบรม ส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรม และผู้เข้ารับการฝึกอบรม ต้องไม่ลืมจัดทำรายงาน เสนอหัวหน้าส่วนราชการ ภายใน 60 วัน ตามที่ระเบียบกำหนด